สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Jellyfish นะคะ หรือว่าแมงกะพรุนนะจ๊ะอ่ะแก้วที่เราจะใช้ก็จะใช้เป็นแก้วช็อตแบบนี้นะคะ ชั้นแรกนะคะ น้ำหวานนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ พี่เบิ้มเลือกใช้ Blue Hawaii นะคะ สีน้ำเงินนะคะ นิดเดียวนะคะ ประมาณ ห้ามิลลิลิตร นะคะ ชั้นที่สองก็จะใช้เป็นสไปรท์นะคะ สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็จะใช้ก้นช้อนนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าด้ามของช้อน ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้นะคะ ฐานของช้อน อ่า ลองไปที่เกือบถึงบลูฮาวายเลยนะคะ ถึงแล้วแหละ ไม่ต้องเกือบนะคะ ถ้าถึงมันก็จะติดบลูฮาวายที่ช้อนมาด้วยนะคะ แต่พยายามแบบอย่าให้มันถึงเนาะ พอถึงแล้วสีมันก็จะติดขึ้นมาด้วยแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนชั้นสุดท้ายนะคะ ลำไยขาวนะคะ ตัวนี้จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้ได้หมด แตะผิวน้ำเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ถ้าซูมชัดๆนี่ก็จะเห็นแบบแยกชั้นชัดมากนะคะ อ่ะ ส่วนตัวที่หยดเนี่ยแมงกะพรุนเนี่ยตัวที่ทุกคนสงสัยมากนะคะ จริงๆก็คือตัวนี้นะคะ เบลลี่นะคะ เราก็เทแบ่งออกมาก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ไซลิงดูดขึ้นมานะคะ อันนี้มีอยู่แล้วนิดนึงนะคะ ดูดให้ดูนะคะ อ่ะ ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าอยากได้แบบมีสี อ่ะ เบิ้มก็จะดูดขึ้นมาก่อนนะคะ อ่ะ ใช้ไม่เยอะนะคะผสมนิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าอันนี้มาทำให้ดูเนาะ ปกติถ้าเกิดจะผสมไว้ก็จะดูดเต็มไซลิงนะคะ ทีนี้พี่เบิ้มก็จะใช้สีผสมอาหารนะคะ ก็จะแล้วแต่เนาะว่าเราจะเลือกใช้สีอะไร ชมพูฟ้าเขียวเหลืองได้หมดเลยนะคะ ขอใช้สีชมพูละกันนะคะ เราก็จะใช้ dropper นะคะ ดูดสีขึ้นมานะคะ นิดเดียวนะคะ อย่าเยอะนะคะ แค่นี้ หยดเดียวพอนะคะเอ้ย เดี๋ยวกันนะ อ่ะ อันนี้สีคงไม่ลงไปนะคะ เดี๋ยวใช้อันนี้คนนะคะ หยดเดียวพอนะคะ แค่หยดเดียวสีก็แบบรู้เรื่องแล้วนะคะ คนผสมนะคะ ถ้าอยากได้เป็นสีสันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ใช้ dropper ดูดขึ้นมานะคะ มีสี มีสีขาวค้างอยู่ในนี้ขอผสมหน่อย อ่า ก็จะประมาณนี้ ฟึบ ดึงขึ้นมาใส่ไซลิงแบบนี้นะคะแล้วก็หยดเลยค่ะ ทีนี้เวลาที่หยดเนี่ยลูกเล่นเนี่ยเราจะใช้ไฟส่องลงไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอขอเทสไฟก่อนนะคะว่าใส่ไฟแล้วเนี่ยมันจะชัดหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าถ้าไม่ใส่ไฟชัดไหมคะ ชัดไหมคะ ชัด
ก็ชัดนะคะ
ชัดไหม
แต่ถ้าใส่ก็จะสวยกว่านี้
หรือว่าลอง
มันตักมา
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูแบบแบบใช้ไฟ อ่า แบบนี้สวยไหมคะ มันสะท้อนไหม
สวย
ได้อยู่นะคะ อ่ะ เราก็จะค่อยๆหยดนะคะ ค่อยๆหยดแบบนี้ มันก็จะวิ่งลงไปเหมือนแมงกะพรุนที่แบบกำลังเล่นน้ำมากเลยนะคะ หยดตามที่แบบ พอสวยงามนะคะ เมื่อกี้หยดไปประมาณ สามสี่ หยดแล้วนะคะ ประมาณ ห้า หก เจ็ด หยดก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาเล่นสีต่อ จริงๆไม่จำเป็นต้องหยดตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อก่อนพี่เบิ้มก็หยดกระจายกระจายนะคะ แต่พี่เบิ้มว่า เป็นแบบนี้ สวยกว่านะคะ
อืม
ต้องปิดไฟใช่ไหม
ได้ได้ได้แล้ว
โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีการทำ Jellyfish นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ผู้ช่วยชิมมาดื่มนะคะ เป็นไงคะ สวยงามไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูแบบไม่มีไฟนะคะ แบบไม่มีไฟเป็นไงคะ ไม่มีไฟสวยกว่าใช่ไหม อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ผู้ช่วยชิมช่วยดื่มค่ะ มาค่ะ อ่ะค่ะ หมดแก้วเลยค่ะ เป็นไงคะ รู้เรื่อง
รู้เรื่องค่ะ
<laughs> อาการเป็นยังไงคะ
ดีค่ะ
โอเคค่ะ
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ภาษากระเทยเท่ากับไม่ได้เลย
อืมได้ค่ะ
<laughs> แมงกะพรุนก็มีส่วนผสมแค่นี้นะคะ สามสี่ อย่างนะคะ ถ้าอยากได้เครื่องดื่มสูตรไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ